เอาละครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอชุดนี้นะฮะก็ ผมชาญวิทย์ วรบุตรนะครับ ก็คลิปนี้จะมาแชร์นะครับในเรื่องของเทคนิควิธีการดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจาก YouTube นะครับก็วิธีการดาวน์โหลดก็จะมีประมาณ 3 วิธีการนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือเราไปดาวน์โหลดโปรแกรมมานะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรมในการดาวน์โหลด อันดับที่ 2 ก็คือเราดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์นะครับ อาจจะเป็น เว็บ ดาวน์โหลดคลิปจาก YouTube อะไรแบบนี้นะฮะก็วิธีที่ 3 ก็คือเราดาวน์โหลดโดยตรงจาก YouTube เลยนะครับ ก็ วิธีแรกเนี่ยนะครับผมจะไม่แชร์แล้วกันนะครับ ก็อาจจะไม่แชร์ใน วิธีที่ 2 กับวิธีที่ 3 นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวโปรแกรมเนี่ย มันหนักเครื่องนะครับไม่โหลดดีกว่านะฮะคือโหลดแบบผ่านเว็บแล้วก็โหลดผ่าน YouTube โดยตรงเลยดีกว่านะครับ มันจะได้ไม่หนักเครื่องเนาะโอเคนะครับ ก็วิธีดาวน์โหลดผ่านเว็บ ก่อนเลยนะฮะก็ให้ทำแบบนี้ครับ เราพิมพ์ Google เข้าไปเลยครับ ดาวน์โหลด คลิปจาก YouTube อันนี้ไม่ได้ให้ search หา Google ดูเองนะ <laughs> อันนี้คือเราจะเข้าเว็บไซต์ดาวน์โหลดวิดีโอจาก YouTube นะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาแชร์วิธีการดาวน์โหลด แต่ให้โหลดเองอันนี้ไม่ใช่นะ เนี่ยฮะ เว็บนี้ครับ www นะฮะ https://www.108clip.com นะครับ เว็บนี้นะโอเค โอเคครับ เว็บนี้ครับ เข้าไปเลยครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับ ให้แล้วกันนะฮะอยู่ใต้วิดีโอชุดนี้แล้วกันนะครับ ก็ลองหาดูนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ โอเคนะครับ ก็ www.108clip.com ก็วิธีการก็ไม่ยากนะครับ ระหว่างรอนะ ก็ ฝากติดตาม Facebook ของผมด้วยแล้วกันนะครับเฟซนี้นะ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ติดตามแล้วกันนะครับโอเค ระหว่างที่รอนะครับ เราก็ไปหาดูกันว่า เราจะดาวน์โหลดคลิปไหนดีนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเพื่อนๆทำ เพื่อนๆในทีมใช่ไหม ในทีม JC Gen Y หรือ Infinity หรือใน Elite AC ก็แล้วแต่เนี่ย หรือใครนะครับ ที่อยู่ในทีม Elite เนี่ยนะครับ อยากจะดาวน์โหลด อยากจะมีวิดีโอสักตัวหนึ่งนะครับ เป็นวิดีโอที่ใช้ใส่ในหน้า Squeeze Page นะครับ เวลาที่เราจะเก็บ list รายชื่อใช่ไหม จะเอาวิดีโอไปใส่ในหน้า Squeeze Page ก็คืออยากมีวิดีโอไปใส่ channel ตัวเองอ่ะเพื่อจะเอาไปใส่ในหน้า Squeeze Page อะไรเงี้ย ก็ไม่ยากนะครับ เราก็มาดู เดี๋ยวผมขอหาก่อน ใน channel ผมมีอยู่นะ เดี๋ยวผมขอหาก่อน ใน channel ผมมีอยู่ น่าจะมีอยู่ คือมันมีอยู่แหละนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการอัปโหลดขึ้นไปอยู่ ผมก็เอาไปใส่ในหน้า Squeeze Page ของผมด้วยนะ แบบไหนมันจะเร็วกว่ากันเนี่ย ระหว่าง เข้าตรงเนี้ยกับมาเข้าตรงกรอบเนี่ย อ่ะ มาแล้วนะ ฮะ อ่ะ เว็บก็พร้อมแล้วนะครับ เอาวิดีโอไหนดีอ่ะ น่าจะเอาวิดีโอสีฟ้าๆนะ ใช่ไหมที่แบบเป็นสวัสดีครับ อ่ะอย่าเพิ่งปิดวิดีโอนี้นะฮะ เพราะวิดีโอนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไปเลยครับ อะไรเงี้ย จะเอาวิดีโอนั้นแหละ มาแล้วครับ มาแล้ว ก็ฝากเข้ามาเยี่ยมชมช่อง Channel YouTube ผมได้นะครับ ก็คลิกเข้ามาดูได้นะครับ ก็ในนี้ก็มีหลายวิดีโอเลยนะที่ผมทำไว้ อย่างเช่นก็วิธีการอัปโหลดวิดีโอขึ้น YouTube นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของธุรกิจก็จะเป็นวิธีไปรับสินค้านะครับ ที่ไปรับเองที่สาขา JC นะครับ หรือจะวิธีทำการตลาดนะครับ ด้วยพันทิปเนี่ยว่าพันทิป Marketing เนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ มีเทคนิคการเขียนเนื้อหายังไง ให้คนแชร์อะไรเงี้ย ลองไปดูกันแล้วกันนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาวิดีโอก่อน อันนี้หน้าตาเว็บโหลดนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการดาวน์โหลด ด้วยเว็บนะครับ ดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์ ก็เราก็จะไป Copy นะครับ ลิงก์ URL ของ คลิปนั้นๆนะครับ ที่อยู่บน YouTube แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดดาวน์โหลดปั๊บปั๊บปั๊บนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราเองโดยอัตโนมัติเลย อันนี้คือวิธีการดาวน์โหลดผ่านเว็บนั่นเอง หาไม่เจอนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เอาตัวนี้แล้วกันนะ สมมุตินะครับ ก็มันมีอยู่หรอกนะครับ ลองมาหาดูในช่อง Channel ผมมีอยู่นะครับ เป็นวิดีโอสีฟ้าๆนะครับ เป็นวิดีโอ intro ลองมาหาดูแล้วกันนะ เข้ามาแบบมาค้นดูอ่ะนะ มันรกมากเลย อ่ะ ผมเอาตัวนี้แล้วกันนะ ยกตัวอย่าง อ่ะ ปิดไปก่อน ก็เอาลิงก์วิดีโอของเรานะครับ ที่เราต้องการดาวน์โหลด คือเราอยากได้อะเอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดปุ๊บ มันจะทำการดาวน์โหลดให้เราเองโดยอัตโนมัติ โอเคนะ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ พอเราคลิกโหลดปั๊บนะครับ มันจะมาอยู่ประมาณข้างล่างแถวแถวนี้ครับ มันจะคลิกโหลดลงมาข้างล่างแถวๆนี้นะครับ เราก็ เข้าไปดูในดาวน์โหลดนะครับเวลาเข้ามาเราก็จะเข้ามาดูในดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้นะเนี่ยคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็คลิกเข้ามาดูนะ มันก็จะมีอะไรเต็มไปหมดเลย นะครับ อันนี้ของผมโหลดค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ มันจะอยู่ในนี้หมดเลย นะครับ หาดูแล้วกันนะ จะอยู่ในนี้แหละนะครับ ก็ไม่ยาก ก็แค่นี้แหละนะครับ ไม่ได้มี อะไรยากหรอก ก็คืออันนี้มันเน็ตมันช้านะมันก็เลย แบบยังไม่ได้เนาะ แต่คือเนี่ยแค่ใส่ลิงก์แล้วก็กดดาวน์โหลดปุ๊บตรงนี้มันก็จะได้แล้วนะครับขอปิดไปเลยแล้วกันเนาะถ้าสงสัยตรงไหนยังไงก็ทักมาหลังไมค์แล้วกันเดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ Facebook นะครับ แอดเพื่อนมานะครับ แล้วก็ ถ้าผมยังไม่รับเนี่ยก็ไปคอมเมนต์นะครับ ในโพสต์ในอะไรผมก็แล้วกันนะ เพราะว่าไม่ค่อยรับเพื่อนนะครับ ก็ไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของผมแล้วกันว่ารับแอดหน่อยอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะรับแอดก็ลองทักมาถามได้มาคุยกันดู โอเค ปิดไปก่อน วิธีต่อมานะครับ ถามว่า เราจะดาวน์โหลด วิธี ที่แบบว่าดาวน์โหลดผ่าน YouTube โดยตรงเลยอ่ะไม่ต้องผ่านโปรแกรมไม่ต้องผ่านเว็บไซต์อ่ะทำยังไงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ไปที่คลิปที่เราจะดาวน์โหลดอ่ะเมื่อกี้ผมก๊อปลิงก์ URL ไว้ใช่ไหมผมก็แบบนี้เลยครับ ใส่ไปแบบนี้เลย แล้วก็ให้มาดูตรงนี้ครับตรง www.youtube เนี่ยฮะ อยู่ให้เราเอาเมาส์มาคลิกตรงนี้ฮะ หลังจุด หลัง dot อะฮะ แต่อยู่หน้า y แล้วก็ใส่ s เข้าไป2ตัวฮะ อ่ะ double S แบบนี้ S Superman นะฮะ ใส่แบบนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ enter หนึ่งที ปุ๊บ มันก็จะ เด้งหน้าโหลดขึ้นมาให้เราเองโดยอัตโนมัติเลยเห็นไหมฮะฟรีออนไลน์ YouTube ดาวน์โหลด คือมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เราก็ มันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะเลือกความคมชัดขนาดไหนถ้าแบบอยากได้ HD ก็เลือกไป 720 อะไรเงี้ย นะครับ หรือจะ ความจำไม่พอหรือยังไงก็แล้วแต่สะดวกเลยครับ จะเอา 720 จะเอา 360 ก็แล้วแต่ชอบเลยครับ แต่ผมแนะนำว่าเป็น 720 ดีกว่านะครับ มันจะได้มีความคมชัดสูงนะครับ เป็นระดับ HD เราสามารถดาวน์โหลดแบบเป็นไฟล์ MP3 ได้ด้วยนะ นอกจากจะดาวน์โหลดเป็น MP4 แล้วสามารถดาวน์โหลดเป็น MP3 เป็น อะไรอะที่อยู่ในโทรศัพท์อะ อะไรนะ NPG เอ้ยไม่ใช่อะอะไรอะสักอย่างนะครับ ที่เป็นไฟล์ของโทรศัพท์อะนะครับ เราสามารถเลือกสกุล นามสกุลได้เลยว่าเราจะดาวน์โหลดเป็นไฟล์แบบไหน โอเคนะ อันนี้มันจะช้าหน่อยนะครับ ผมก็ ไม่รอจนมันจะไปถึงหน้าดาวน์โหลดแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรยากหรอก คือเราใส่ SS 2 ตัวแบบนี้แล้วก็กด Enter มันก็จะเด้งหน้าขึ้นมา มีวิดีโอแล้วก็มีปุ่มคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็เราก็คลิกตรงปุ่ม มันจะมีความคมชัดอยู่ แล้วก็ตามด้วย SD แล้วก็ไปคลิกตรงนั้นนะฮะ ตรงความคมชัดแล้วก็ เลือกว่าจะเอาความคมชัดเท่าไหร่ คลิกปุ๊บ มันจะโหลดให้เราอัตโนมัติ ถ้ามันไม่โหลดก็คลิกปุ่มดาวน์โหลดนะครับ มันจะมีปุ่มเขียวๆอยู่ด้านขวา ก็คลิกเลย มันก็จะดาวน์โหลดมาเก็บไว้ข้างล่างแถวๆนี้นะครับ มาเก็บไว้ข้างล่างแถวๆนี้ก็ เราก็เข้าไปดูตรงดาวน์โหลดแบบนี้นะครับ ไปหาดูเลย ไปดูตรงดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกที่เก็บโฟลเดอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้ว ส่วนวิธีการในการอัปโหลดขึ้น YouTube นะครับ ผมก็ได้ทำวิดีโอแชร์เทคนิควิธีการไปเรียบร้อยแล้ว ก็ลองไปหาดูใน channel ของผมแล้วกันนะครับ ก็วิดีโอไม่เยอะหรอกนะครับ ลองไปค้นดูนะมีวิธีการอัปโหลดขึ้น YouTube ให้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับ Facebook โปรไฟล์ของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์108clip.com ให้นะครับ แล้วก็จะทิ้งลิงก์ Facebook ให้นะครับ ถ้า add friend มาแล้วนะครับ ก็ให้มาคอมเมนต์โพสต์ไหนก็ได้นะครับ ว่ารับ add หน่อยนะ ข้างใต้นี้นะครับ รับ add หน่อย เดี๋ยวผมจะเข้าไปรับนะครับ โอเคนะ ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็มีปัญหาอะไรทักมาสอบถามกันได้ครับถ้าใครสนใจธุรกิจก็หาดูลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ครับ ก็ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย